สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะ ยี่สิบเอ็ด ได้แล้วผมก็ทีมนี้ครับเป็น Full Man City บวกไปมาระบบ สี่ สอง สี่ นะก็ผมจัดแผนให้เขาด้วยนะผมเขาขอให้ผมจัดแผนก็จะได้ตามนี้เลยผมที่แบบแผนที่ผมเล่นอยู่นะครับในแพทล่าสุดโอเคครับมูลค่าทีมครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านล้านครับผมหรือว่าถ้าเอาแค่แบบ สิบแปด ตัวจริงนะครับเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ หกสิบ ล้านล้านครับโอเคค่า พี อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง Team Color ครับก็จะเป็น โอ อ บวกสามอ่านเกมบวกสามส่งสั้นบวกสามส่วน feature ก็จะมีอ่านเกมบวกสองส่งสั้นบวกสองพลังการยิงบวกหนึ่งครับผมโอเคครับก็ที่จริงเนี่ยตอนแรกนะครับเขาเอาไกวกวาเดโอนะครับคู่กับอาคานจี้นะแต่ว่าผมอยากลองคอมมานีด้วยไงก็เลยเอามายืนนะครับผมก็อาจจะสลับกันครับถ้าแบบคอมมานีเล่นไม่ดีอาจจะเอากวาดิโอลงมาแทนนะครับประมาณนี้โอเคมาดูที่ตัวแรกกันเลยครับเป็นเอเดสันนะครับเป็นปี บี ที บี บวกแปดที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นส่งบอลครับหนึ่งร้อยสามสิบสามโอเคครับส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้านครับแบ็คขวาเป็นเปาโลมาฟิโอครับเป็นปี ยี่สิบสาม พี ดับเบิลยู บวกแปดที่เด่นสุดเลยก็จะเป็น speed ต้นครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับตัวนี้รองมาจะเป็นความอึดครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนี่ครับมีปอดด้วยครับส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่แสนครับสี่แสน สามแสนประมาณนี้ครับเปาโลมาฟิโอแบ็กซ้ายนะครับผมเป็นเซโกโกเมสครับเป็นปี ซี ยู บวกแปดที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปเลยครับตัวนี้น่าเล่นจริงครับดูว่าอ่านเกมหนึ่งร้อยสี่สิบสามเฟี้ยวครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านครับหรือว่าปัจจุบันเลยครับวันนี้ก็อยู่ที่สามล้านล้านครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นหรือลงครับตัวนี้คู่เซนเตอร์ครับเป็นอาคานจี้เป็นปี ยี่สิบสาม ซี อาร์ บวกแปดคู่กับคอมมานีเป็นปี ดี ซี บวกแปดนะครับผมก็ที่เด่นสุดของคอมมานีก็จะเป็นหม่งบอลครับหนึ่งร้อยสี่สิบเลยรองมาจะเป็นเข้าเข้าสกัดนะครับแล้วก็สไลด์ครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าของแก่งด้วยส่วนอาคานจี้ก็จะเป็นส่งสั้นครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับโอเคเลยขอดูโดยรวมผมก็อาคานจี้จะเร็วกว่าอยู่แล้วครับผมตามนี้เลยคือคอมมานีเนี่ยผมอยากลองมาเล่นนะครับลองเล่นดูนะครับยังคือยังไม่เคยจับเลยคอมมานีเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับหรือว่าจะช้าอึดอัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็จะมีตามนี้เลยครับก็ถือว่าครบเครื่องนะคอมพานีมีส่งบอลไกลแม่นยำแล้วก็ power header แล้วก็เข้าสกัดเข้าปะทะได้ดีนั่นเองนะครับส่วนราคาทั้งคู่นะครับอาคานจี้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านล้านครับส่วนคอมพานีอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านล้านครับก็ถือว่าไม่ได้แพงมากถ้าเทียบกับ stat นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเฟี้ยวหรือเปล่านะคอมพานีเพราะราคาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้สูงมากนะครับโอเคครับมาดูกันต่อครับคู่กลางรับนะครับเป็นดักซาซุยครับเป็นปี เอ็ม ดี แอล บวกแปดคู่กับยายาตูเร่ครับเป็นปี เจ เอ็น เอ็ม นะครับบวกแปดก็ยาย่าตูเร่นี่ดูครับสีทองแสบตาอย่างเงี้ยเยอะมากๆความแข็งแกร่งนะครับกับส่งสั้นหนึ่งร้อยสี่สิบสามรองมาก็จะเป็นความอึดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็เข้าปะทะอ่านเกมนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตามนี้เลยส่วนดักลาสซุยนะครับก็จะเป็นส่งสั้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับที่เด่นที่สุดนะครับตามนี้ตามนี้ขอดูโดยรวมครับผมก็ดูหูยาย่าตูเร่ อย่างบ้าครับผมพลังการยิง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยิงไกล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็ทั้งเกมรับเกมรุกได้หมดจริงๆครับยายาตูเร่เป็นตัวที่แบบเฟี้ยวจริงๆครับโอเคมาดูนิสัยกันหน่อยครับผมก็ยายาตูเร่นี่จะมีครบเครื่องมากกว่านะครับตามนี้เลยส่วนสูงก็ดูดีกว่าครับดักลาสลุยนี่สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่านั้นครับมาดูราคาครับผมก็ดักลาสลุยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านครับส่วนยายาตูเร่นี่อยู่ประมาณ หก ล้านล้านครับ ก็ใครที่มีมีงบหน่อยนะครับก็จัดกันได้เลยครับสองตัวนี้ยืนคู่กันนะมาดูกันต่อครับผมดูที่หน้าต่ำกันหน่อยนะครับก็จะเป็นคาร์ลอสเตเวสครับเป็น ปี ซี ยู บวกแปดที่เด่นสุดเลยนะครับก็น่าจะเป็นสเปดต้นครับกับจบสกอร์ครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไปเลยครับโอ้โหเตเวสนะครับเดี๋ยวต้องมาดูในเกมว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนผมน่าจะตัวเล็กคล่องนะครับผม รอมาจะเป็นยืนตำแหน่งหรือเปล่าสมดุลครับสมดุลก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอ้โหก็น่าจะชนล้มได้ยากแน่นอนนะผมคาร์ลอสเตเวสนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับพลังการยิงหนึ่งร้อยสี่สิบปฏิกิริยาหนึ่งร้อยสี่สิบครับสุดยอดจริงๆครับส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านล้านไปเลยครับสุดยอดจริงๆครับต้องสุลต่านเท่านั้นครับทีมนี้เนี่ยดูครับ คาร์ลอสเตเวสเนี่ยมาดูในเกมว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับผมมาบวกแปดปีกซ้ายนะครับเป็นแจ็คกิลลิตครับเป็นปี fc บวกแปดส่วนปีกขวาเป็นแจ็คแฮร์ริสันนะเป็นปียี่สิบสี่ อี พี บวกแปดครับผมก็ที่เด่นสุดของแจ็คแฮร์ริสันก็จะเป็น speed ต้นความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมสุดยอดจริงๆส่วนแจ็คกิลลิตนะครับก็จะเป็นส่งสั้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับที่เด่นที่สุดส่วนรองมาก็จะเป็นอ่านเกมหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับคล่องตัวเลี้ยงบอลความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดสุดยอดจริงๆครับมีอย่างเยอะแจ็คกิลลิตสีทองนะครับก็จะตามนี้นะแจ็คกิลลิตนี่จะถือว่าเน้นแบบส่งไกลเลี้ยงบอลนะครับแจ็คกิลลิตส่วนแจ็คแฮร์ริสันนี่จะผมว่าดูโดยรวมน่าจะโอเคกว่านะครับทั้งเกมรับเกมรุกนะครับแจ็คกิลลิตก็โดดเด่นเป็นบาง stat นะครับทั้งส่งไกลเลี้ยงบอลคล่องตัวนะครับจะดูดีกว่านะครับประมาณนี้ โอเคมาดูนิสัยกันหน่อยครับผมก็ถือว่าคล้ายๆกันนะครับนิสัยที่มีอยู่เนี่ยที่ต่างกันก็จะเป็นเนี่ย playmaker ครับแจ็คกิลลิตมีครับสร้างโอกาสให้เพื่อนที่ดีส่วนแจ็คแฮร์ริสันเนี่ยจะเป็นยิงไกลที่ดีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคครับส่วนราคานะครับแจ็คกิลลิตอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านล้านส่วนแจ็คแฮร์ริสันเนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้านล้านนะโอเคครับมาเท้าซ้ายเท้าขวาครับแล้วหน้าเป้าเลยครับเป็นเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ครับผมเป็นปี fc บวกแปดครับผมโอ้โหดูครับจบสกอร์ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไปเลยครับโอ้โหสุดยอดรอมาจะเป็นพลังการยิงไม่ใช่เป็นยืนตำแหน่งครับหนึ่งร้อยสี่สิบหก รอมาจะเป็นพลังการยิงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบสามความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยสี่สิบสองโอ้โหสุดยอดครับมาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับในเกมส่วนราคาอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านล้านครับส่วนตัวสำรองครับก็จะมีตามนี้นะผมจะไม่ลง detail มากครับผมมีตัวหนึ่งครับที่เขาแบบเอามาเล่นตัวจริงนะครับเป็นกวาดิโอครับคู่กับอาคันจี้นะครับกวาดิโอก็จะแบบเร็วกว่าคอมพานีนะผมแต่ว่าผมเห็นคอมพานีแบบดูเฟี้ยวๆนะครับผมเลยแบบเอามาลองหน่อยเอามาลองหน่อยนะครับก็จะได้ตามเนี้ยเนี่ยตัวคือทีมนี้มีตัวอย่างเยอะเลยครับฟูลแมนซิตี้นะก็ไปลองจัดก็ได้ใครที่แบบหาตัวแมนซิตี้เนี่ยก็ดูตามทีมนี้ได้เลยครับผมงบประหยัดก็แบบจะมีตัวสำรองเนี่ย แต่ก็ไม่ประหยัดขนาดโฟเดนเนี่ยถูกนะครับประมาณ ห้าแสน ใช่ไหมเนี่ยประมาณ ห้าแสน เท่านั้นครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผมโฟเดนเนี่ยโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบเอ็ดตัวจริงนี้จะเฟี้ยวแค่ไหนไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ Let's go เอาเลยครับนี่ก็คือแทคติกทีมนะครับก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าเล่นในลึกสี่เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลครับเล่นในกว้างหกเล่นในกรอบเจ็ดเตะมุมหนึ่งฟรีคิกสามรูปแบบทีมเป็นปกตินะครับและนี่ก็คือแทคติกนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับผมเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go มาครับแจ็คเกลิตฮาแลนด์ให้มาคาร์ลอสไตเวสดูครับไตเวสโอ้โหอย่างบ้าแล้วก็ยิงไปตรงนี้ ยังติดเซฟเทอร์สเตอร์เกนอยู่ครับโรนัลโญ่แย่งมาให้มาที่กุนโดกัน ให้มาตรงนี้อาคารจีดักได้แต่ว่าโอ้โหโรนัลโญ่ให้มาตรงนี้อองลีเจอมาฟิโอแล้วอองลีได้ยิงยังติดบล็อกคอมมานีครับโอ้โห ยังช่วยบล็อกไว้ได้ครับผม กุนโดกันให้มาตรงนี้มาฟิโอดักได้มาครับยาย่า ฮาแลนด์ ไตเวสคาร์ลอสไตเวสไปครับคาร์ลอสไตเวสยิงด้วยซ้ายไปมาครับ ตีเสมอไม่ตีไข่แตกมาได้ก่อนนะครับมาครับหนึ่งสามให้มาที่ลูก้าดีนเอาละครับโรนัลโญ่ โรนัลโญ่ หลบมาหนึ่งครับโรนัลโญ่เจอคอมมานีเนี่ยแหละครับแข็งแกร่งจริงๆครับคอนเนอร์นะครับฝั่งนู้นเนี่ยฮาแลนด์ first touch ได้ครับเอาละครับฮาแลนด์ให้มาที่คาร์ลอสไตเวส ไปต่อไตเวส โอเค แล้วจุดนัดพบไหมครับตรงนี้จุดนัดพบไหมแจ็คกิลลิตได้โมงแล้วฮาแลนด์ได้โขกโอ้โห แล้วโดนจับล้ำหน้าด้วยแต่โหม่งไม่เข้าได้ไงฮาแลนด์ โอ้โหเหลือเชื่อครับ กิลลิต ให้มาดาราซุย แจ็คไฮริสันปั่นตรงนี้ก็ สองสาม เลยครับมาครับผม ตามมาครับตามมาแล้ว เมสซี่ออกนะครับฝั่งนู้น โรนัลโญ่ติดมาเฟียอ่ะครับส่งลุยฟิโก้มาเตเวส เตเวสแทงมาช่องนี้ฮาแลนด์จุดนัดพบไหมฮาแลนด์ได้ยิงแล้วก็ตีเสมอเลยครับโอ้โหเอลิงเบลฮาแลนด์ มาครับผม สามสาม สุดยอดครับ โรนัลโญ่โรนัลโญ่โอ้โหมาเฟีย เอาสกัดพลาดนะเมื่อกี้แล้วคอมมานีคอมมานีโอ้แล้วตรงนี้เอริส เอริสันครับปัดไว้ได้ครับ ยายาตูเร่ เตเวสเอานะครับ ฮาแลนด์มาที่คาร์ลอสเตเวสปัดไปซ้ายดูปัดไว้ก่อนนะผม โกเมสยายาตูเร่แจ็คกิลิตหรือว่าเล่นชิงกันสวยครับผมแจ็คกิลิต ลากมา เปิดมาให้ฮาแลนด์ได้โขกตรงนี้โอ้โห super save เลยครับเชสนี่โอ้เซฟได้ไงก่อน แล้วจังหวะนี้ลาฟินยา ลาฟินยา ลาฟินยาได้ยิงปัด super save เลยครับเอลิสัน โอ้โหเอลิสันสุดยอดจริงๆไม่งั้นนี่ โดนแล้วนะโดนแล้วนะเสียความมั่นใจแล้วลายายาตูเล่สวยครับเอาเลยครับ จะได้สวยครับไตเวสให้มาฮาแลนด์จับบอลดีครับเอาเลยครับผมฮาแลนด์ ผมว่าไม่น่าพลาดนะฮาแลนด์ซัดด้วยขวาไปตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ โอเคริบาวฮาแลนด์ เลวานเลวานหัวตรงนี้ก็ปัดไปอีกครับ เอเดสันยังไม่ใช่ ลูกที่ยากเท่าไหร่ครับผมไตเวส แจ็คเฮลิสันให้มาที่ฮาแลนด์ไปเลยครับ first touch ไปแล้ว ฮาแลนด์ติดเซฟครับ แจ็คเกลิต ฮาแลนด์ให้มาที่เตเวสไปครับดูครับเตเวส ไป เตเวสให้มาฮาแลนด์ฮาแลนด์เข้าซ้ายแล้วก็ซัดตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ สองศูนย์ มาครับขออีกสักลูกแล้วกันมาไตเวสไป ไตเวส ไตเวสให้มาตรงนี้แจ็คกิลิต โดนบังไว้ครับแจ็คกิลิต ดักลาสลุย ดักลาสลุยขอลองส่องเองเลยครับตรงนี้ ปัดไม่ได้ครับเชสนี่ เปิดไซก้อนมาตรงนี้ฮาแลนด์โอ้โหบอลเล่แต่ว่าเมื่อเขาเหมือนสไลด์ฝั่งเรานะครับ บอลเด้นะครับไปสไลด์แจ็คแฮร์ริสันหรือเปล่านะ ต้องดูภาพช้าเลยครับ หรือว่าบอลเด้หรือว่าไปสไลด์โอ้โหจะสไลด์แจ็คแฮร์ริสันนะครับเลยฮาแลนด์ต้องมาซัดเองมา แฮกทริกเลยฮาแลนด์ตรงนี้เรียบร้อยครับแฮกทริกครับ แจ็คแฮร์ริสัน แฮร์ริสันให้มาที่ยายาตูเล่โอ้โห ยังติดดาลิบินครับผมโมออกสกัดไปได้ครับ มาเฟลให้มายายาตูเล่เอาละครับสวยสวย สวยครับ สวย ฮาแลนด์สวยเลย เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ โอ้โห คมจริงๆครับฮาแลนด์เนี่ย คือแบบถ้าหลุดมาอย่างเงี้ยยิงไปก่อนเลยครับไม่ต้องเน้นทิศทางครับยิงสวนไปเลยครับ เก็บได้ไหมลิเบอรี่เปิดมาเลยครับ เปิดมาเลยโอเค ยังยังดีครับที่เราแบบยืนบังนะครับทำให้เขามง ไม่ค่อยดีแล้วโคพาเมอร์เอาเลยครับโคพาเมอร์ โคพาเมอร์เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับหนาวเลยครับหนาวเลยโคพาเมอร์ เอาเลยครับแฮร์รี่เคนให้มาที่ ฟองลิเบอรี่ ปั่นมาตรงนี้ก็ปัดไปอีกครับ เอเดสันหนึบไป หนึบไปจริงๆคอมพานีดูครับโอ้โหสกัดหนักแน่นนะครับแต่ว่าบอลยังเข้าทางอาราบาก็เจอดักลาสซุยครับ ดักไว้ได้แล้วหาแลนด์ไปเลยครับผมจ่ายมาตรงนี้สวยเลย ฮาแลนด์ ดึงมาให้มาที่จะไหลให้แจ็คแฮร์ริสันครับฮาแลนด์ ให้มาที่กาเบรียลเชซุสไปครับเชซุสจะเป็น super sub ได้หรือไม่ครับ เข้าขวาแล้วแล้วปั่นตรงนี้ฉลับนิดนึงครับจนได้ครับเชซุส โชคช่วยเลยครับ แล้วนี่ครับท่าดีใจของเดโก้โชต้าครับ แต่ว่ายังมีเวลาอยู่นะครับระวังครับโอเซ่ให้มาฟีบราม เฟลิปรามลามมาครับโอ้โหดูครับฟีบรามแล้วตัดเข้าในมาดาลาซุยโอ้โหดักได้ดีเลยครับ ไม่งั้นนี่โดนแน่นอนหมกมา ไปครับเชซุสอุ้ยถือว่าได้เร็วนะครับแล้วจานจุดโทษเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็เลขจุดโทษได้นะครับแล้วยาย่าตูเล่ไป ยิงแบบนิ่มๆยิงแบบนิ่มๆครับยาย่าตูเล่ สี่สองครับ ให้มาที่แจ็คแฮร์ริสันเอาครับไตเวสทำทางครับคาร์ลอสไตเวส ไปครับความเร็วมี ไตเวสให้มาที่ฮาแลนด์ตรงนี้ก็มาครับผมหนึ่งหนึ่ง โอเคใจกว้างพอครับผม แทงมาตรงนี้โซล่าโซล่าเจอนี่ครับโกเมสแย่งมาดื้อๆเลย โอเคดักลาสซุยให้มาที่ยาย่าตูเร่ ยาย่าให้มาที่แจ็คแฮร์ริสัน แฮร์ริสันให้มาไตเวสเอาเลยครับสวย สวยครับเล่นชิงกันครับเล่นชิงกัน ฮาแลนด์ไปฮาแลนด์ซัดเองครับไปสายตรงนี้ก็สองหนึ่งเลยครับโอ้โห เออร์ลินเบลฮาแลนด์ครับลุ้นแฮตทริกเลย แล้วเป็นไตเวสได้แอสซิสต์อีกแล้วครับผม สุดๆครับ ดาลาซุยให้มาโกเมสได้อยู่ครับ แจ็คกิลิต เล่นมาที่เตเวส เตเวสสวยแล้วฮาแลนด์เอาเลยครับฮาแลนด์ด้วยซ้ายก็แฮกทิกแล้วครับผมโอ้โห เหลือเชื่อครับ ลูกากูให้มาที่โคพาเมอร์ แล้วลูกากูตรงนี้ก็คอมมานี ถือว่าเล่นได้เลยครับคอมมานี มาครับเตเวสคาร์ลอสเตเวส เตเวสยิงไปเลยครับเรียบร้อยครับ สี่หนึ่ง สุดยอดครับ อาซาสวยครับสวยล่างมาเองตรงนี้และแย่ยิงติดเซฟเอดิสันครับมาดูเรตติ้งก็เป็นคาร์ลอสเตเวฟได้ไปเก้าจุดแปดนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คล่องผิวเร็วสมดุลดีแย่งบอลก็ได้คือทำได้ทุกอย่างในเกมรุกจริงครับคาร์ลอสเตเวสเฟี้ยวมากเลยครับใครที่แบบฟูลแมนซิฟูลเวสแฮมฟูลแมนยูนะไปลองใช้กันได้ดูได้นะเอาเรื่องจะจัดเลยครับเล่นหน้าต่ำนะคาร์ลอสเตเวสฮาแลนด์ครับผมโอ้ตัวนี้บอกเลยว่าจบสกอร์อย่างดีโอ้ยิงไกลก็ได้คมจะจัดเลยครับฮาแลนด์เฟี้ยวมากเลยครับเหลือลูกโมงลูกเดียวที่ยังไม่เห็นนะครับในเกมที่สองไฮไลท์เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับเอเดสันครับก็โหนัดนี้ได้โชว์แล้วองค์ลงจะจัดเลยครับ แปดจุดสาม เฟี้ยวจะจัดเลยคือถ้าไม่ได้เอเดสันนี่ก็น่าจะโดนหลายลูกเหมือนกันครับอาจจะโดนเขาตีเสมอมาได้เลยนะโอ้โหสุดยอดสุดยอดคอมมานีนี่บอกเลยว่าหัวใจเกมรับเลยครับเข้าสกัดได้ดีการเข้าบล็อกอะไรนี้ได้กับลูกลูกจริงๆครับคอมมานีเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไม่ได้ช้าด้วยครับโอเคเลยอาศัยยืนตำแหน่งถูกที่ถูกเวลานะครับเซเกโกเมสครับผมได้ไป เจ็ดจุดหนึ่ง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่แบบเข้าสกัดได้ดีมากครับแบ็คแบ็คฝั่งนู้นนี่คืออะไรนะปีกฝั่งนู้นอ่ะแทบจะบุกไม่ได้เลยครับผมอืมเฟี้ยวมากครับเซเกโกเมสเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยดักลาสลุยก็ถือว่าทำหน้าที่ดีครับการคือจะไม่เติมเกมรุกมากนะครับผมคอยแบบสกรีนบอลเข้าสกัดนะครับในเกมรับนะครับโอเคเลยยาย่าตัวเล่นนี่ก็จะดูสูงขึ้นมานิดหนึ่งครับสูงกว่าดักลาสลุยมานิดหนึ่งก็บอกเลยว่าถ้าแบบมีเวลาส่องผมว่ายิงได้ดีจริงๆครับยาย่าตัวเล่เนี่ยโอเคเลยลูกกลางอากาศนี่ต้องให้เขาเลยครับเฟี้ยวมาเลยใช้พลังเงี้ยความแข็งแกร่งก็ถือว่าไม่พลาดผมยาย่าตัวเล่เฟี้ยวเฟี้ยวผมว่าน่าจะดูดีกว่าดักลาสลุยครับถ้าที่ผมเล่นมาแบบถือว่าน่าจะโอเคกว่าครับประมาณนี้แจ็คแฮร์ริสันนี่นัดนี้ยังไม่ค่อยได้โชว์นะผมจัดไปเท้าซ้ายเนี่ยบอกเลยว่าสังหารนะผมแต่ฝั่งนู้นมีคือมีจังหวะหนึ่งผมจะซัดเลยครับแต่ว่าน่าจะติดบล็อกนะครับน่าเสียดายจริงๆแจ็คแฮร์ริสันในนัดนี้นะไม่เป็นไรครับ แจ็คกิริตก็ยังไม่ได้โชว์เหมือนกันครับผมอาศัยแบบเกมรุกกองหน้าของเราหน้าต่ำกับหน้าเป้านะครับซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยปีกของเราแบบคอยแค่เชื่อมเกมมากกว่านะครับคอยเชื่อมเกมหรือว่าคอยแบบถ้ามีโอกาสก็ปั่นครับผมถ้ามีโอกาสก็ไม่เป็นไรครับคอยแบบให้เตเวสฮาแลนด์มากกว่านะครับประมาณนี้มาเฟลนี่ก็โหโพพันได้ดีจริงๆครับดวลกับฮาซาก็ถือว่าโอเคนะปล่อยมันหลุดแค่น่าจะครั้งสองครั้งครับผม โอ้มาเฟียโอก็ถือว่าโอเคโอเคเลยแบบเร็วชนได้พอชนได้พอโพพันได้ครับผมโอเคเลยมีจังหวะหนึ่งนี่ฮาซาแบบโดนแล้วก็ทำบอลออกหลังไปครับสุดยอดเลยอาคารจี้ก็ยังไม่ได้โชว์โดดเด่นขนาดนั้นเจอคอมมานีนี่แบบเก็บหวานหมดครับผมโอเคเลยอาคารจี้ก็แบบมีความเร็วเกมหน้าเดี๋ยวลองเอากวาดิโอมาแทนอาคารจี้นะคอมมานีผมรู้สึกว่าโอเคเลยครับคอมมานีชอบครับชื่นชอบเลยประมาณนี้ครับทีมนี้ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยครับใครที่เห็นว่าตัวไหนครับลองจับใช้สอยได้นะช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน